สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีวันสุดท้าย วันสุดท้ายของเดือนมกราคมนะครับสามสิบเอ็ดมกราคมแล้วนะครับผมส่วนทางช่อง YouTube นี่คือคลิปของเดือนใหม่แล้วนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าที่ใครบอกว่าเดือนมกราคมยาวนานไม่ว่าจะนานแค่ไหนครับถ้าเราอดทนรอ แล้วมันก็จะผ่านไปนะครับผมโอเควันนี้เรามารีวิวเลขกลุ่มที่ก็เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจเช่นเดิมครับเป็นเลขกลุ่มแนวบริหารแต่คราวนี้บริหารแบบรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนะครับก็คือกลุ่มแปดเก้าสามเก้านะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังรีวิวกันนะครับ โอเคพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สองคู่นะเพราะว่ามีเลขซ้ำเนาะก็คือแปดเก้าเก้าแปดแล้วก็สามเก้าเก้าสามนะครับผมทั้งสองคู่นี้ครูเอกทำรีวิวไปแล้วสามารถกลับไปชมในคลิปเดิมๆได้นะครับและถ้าจำไม่ผิดนะ เลขคู่สามเก้าเก้าสามเนี่ยเป็นเลขคู่แรกเลยนะ ที่ครูเอกทำรีวิวแต่มันตอนนั้นอ่ะมันเป็นการเริ่มต้นของการทำรีวิวแบบ เหมือนผมเอามาพูดคุยกันเล่นๆในชั้นเรียนอ่ะหลังจากที่เรียนถ้าใครติดตามชมเลขคู่แรกๆนะที่แบบผมเรียงขึ้นมาใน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 คลิปแรกๆของผมอ่ะมันจะเป็นเหมือนผมมามานั่งคุยต่อจากที่ผมสอนในชั้นเรียนละว่าเลขคู่นี้เราพูดมันเป็นยังไงบ้างนะอาจจะไม่ได้ลงดีเทลแบบคลิปหลังๆที่มันเป็นออกเชิงความรู้นิดๆนะครับ เหมือนเหมือนคลิปปัจจุบันนะครับก็ดูแบบอาจจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ <laughs> ก็ยังมีก็คือก็มีก็มีแนวคิดอยู่ว่าผมอาจจะทำเลขคู่ใหม่ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวช่วงนี้ขอเคลียร์เลขสี่ตัวก่อนนะครับผมอ่ะ นี่คือแปดมีสองคู่นะแปดเก้าเก้าแปดแล้วก็สามเก้าเก้าสามนะครับส่วนเลขสามตัวนะเลขสามตัว มีแค่กลุ่มเดียวนะครับคือสามเก้าแปด แปดเก้าสามเนาะอีกกลุ่มนึงมันเป็นสามเก้า เก้าสามเก้า ซึ่งเลขซ้ำในเลขสามตัวเนี่ยครูจะไม่ทำนะเพราะมันจะเหมือนเลขคู่เนาะก็เลยข้ามไปก่อนนะครับในเลขสามตัวนะ ก็อาจจะมีแค่แปดเก้าสาม สามเก้าแปดนะครับก็สามารถกลับไปดูเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกมองกลุ่มนี้นะครับผมอ่ะคราวนี้มาสู่การรีวิวเลขสี่ตัวของเรากันนะครับแปดเก้าสามเก้าครูเอกตั้งชื่อว่าบริหารฉับไวแน่นอนก็คือมีทั้งตรงด้านหลังแนวคิดไปถึง ลักษณะของการลงมือทำก็คือสี่ตัวหลังนั่นเองนะครับคนลงท้ายเลขเก้าครับจุดเด่นของคนลงท้ายเลขเก้าเขาเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นตัวเองสูงมีอิสระในความคิดสูงนะครับแล้วก็แต่ข้อดีของเขาในมุมของ ในมุมของข้อดีก็คือเขาเป็นคนที่ชอบคิดชอบแสวงหาสิ่งต่างๆให้มันเกิดความสำเร็จหรือว่าให้มันบรรลุลุล่วง ได้เก่งโดยที่ไม่ต้องไปแลกอะไรกับใครเขาเป็นคนไม่ชอบเสี่ยง เลขเก้านะเขาเป็นคนไม่ชอบเสี่ยง คือเขาทำไงก็ให้มันให้มันสำเร็จอะ ถึงโอกาสมันจะมีน้อยมีอะไรก็ขอเลือกทางนั้นเพราะเขาเป็นคนที่ชอบมองหาทางออกที่เป็นไปได้ที่สุด นี่คือคนเลขเก้านะครับแต่ข้อด้อยคือก็เพราะไอ้เขาจะเลือกทางนั้นแหละสิ่งที่เขาจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ มันเลยไม่ค่อยตามใครไม่ค่อยตามทางใครนะก็ on my way ประมาณนั้นนะครับบางคนก็เลยชอบว่าไอ้เลขเก้าเนี่ยความโลกส่วนตัวมันสูงหน้าอะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ในมุมด้อยนะครับนี่คือเลขเก้านะครับแต่อีกมุมนึงซึ่งเขามองเลขเก้าคือมันเป็นเลขของเซนส์ สัมผัสความรู้สึกซึ่งเลขเก้าก็เป็นหนึ่งในนั้นในการใช้สัมผัสหรือความรู้สึกในการตัดสินใจ <coughs> ขอไปครับ อยู่หลายครั้งหลายคราเหมือนกันนะครับแน่นอนนะครับเลขเก้าจะมีเชิงนั้น แต่ จุดเด่นของกลุ่มนี้คือ เก้ามาต่อด้วยสามเนี่ย แนวคิดเป็นเลขสามไอ้สิ่งที่เขาเลือกไว้แล้วในแนวทางนั้นน่ะเขาทำเลย เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเขาจึงรวดเร็ว ไม่ช้าแบบเร็วแบบ เต็มสิบผมให้ เก้าจุดแปด เลย <laughs> ถึงอาจจะไม่ถึงว่าสิบเต็มสิบนะเพราะบางคนจะบอกว่าสามเก้านี่รวดเร็วมากๆจริงๆมันมีเลขแบบดีดนิ้วอยู่นะ พวกเลขศูนย์อะไรพวกนั้นนะดีดนิ้วเลยแต่นี่คือ ใกล้ limit ของความเร็วได้เท่าไหร่ก็เกือบเกือบเร็วเท่านั้นตัดสินใจได้เร็วมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยติดประมาท คือมันมีอยู่บ้าง แต่ถามว่าถ้าไปเทียบกับเลขที่ผมมีสามแปดแปดสามเนี่ยอันนี้สามแปดนี่ติดประมาทกว่าเยอะ อีกขั้นหนึ่งเลยอะแต่สามเก้านี่คือ คือเป็นคนที่แบบว่าต้องแบบเนี้ยต้องแบบเนี้ยแบบเนี้ยบางทีก็จะเพราะว่าเห็นและเห็นทางเขาจะไปทางนั้นไง มันก็จะแบบว่าบางทีก็หลงลืมไปบ้างว่าเอ้ยมันต้องผ่านอะไรไปบ้างอะไรคือไม่รู้จะเอาอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็ถือกับเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเร็วแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นแบบเร็วปุ๊บปั๊บแบบดีดนิ้วปุ๊บได้เลยทันทีแต่คือเป็นคนที่ชอบสร้างโอกาสให้มันเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนี่คือคนสามเก้าท้ายนะครับแล้วทีเด็ดก็คือตำแหน่งต่อมาก็ยังเป็นเลขเก้าอีกโอ้โหคิดปุ๊บปั๊บปั๊บไปปุ๊บ จบ <laughs> ก็คือเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรถ่ายทอดอะไรไปเลยเร็วคนคนนี้เวลาคุยกับเขาหรือว่าเขาอธิบายอะไร คนฟังหรือคนสื่อสารเนี่ยต้องพยายามเข้าใจนะ เขาพูดรู้เรื่องนะแต่มันเร็ว คือเขาถ่ายทอดไอเดียไปรู้เรื่องแต่มันเร็ว มันเร็วมาก อ่าถ้าคุณมีหัวหน้าแบบนี้นะเออหรือคุณมีคนในครอบครัวมีลักษณะเลขเก้าสามเก้าท้ายนะ พยายามฟังและจับใจความให้ได้ คนคนนี้จะแพ้คนที่สามารถดักทางเขาได้ เท่านั้น ถ้าใครที่ดักทางเขาไม่ได้คุณแพ้อย่างเดียวเลยเพราะเขาจะเปิดโอกาสแบบเขาเหมือนกับแบบว่าจะแบบ เป็นคนที่เหมือนมวยแบบบล็อกแบบเขาเรียกว่าอะไรต่อยเยอะเน้นต่อยเยอะไปก่อน เออก็ต่อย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 มาเรื่อย <laughs> บางทีการที่เราไม่ต่อยเลยหรือเราแบบเป็นคนช้าไม่ไม่ทันเขาเนี่ยกลายเป็นเราแพ้โดยแบบเออไม่มีทางสู้อะไรประมาณเนี้ยนึกออกใช่ไหมเขาก็จะต่อยตลอดเขาจะสร้างโอกาสให้ตัวเองตลอดว่าอย่างน้อยๆถึงเขาจะอาจจะต่อยไม่เก่งเท่าหรือหมัดไม่หนักเท่าแต่เขาต่อยตลอดไงเพื่อเป็นแต้ม นึกออกใช่ไหม เออจะเป็นคนประมาณนั้นอ่ะนะครับคิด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 ตลอด แต่จุดที่จะทีเด็ดกว่านั้นก็คือเขามีพื้นฐานในการทำงานนะความถนัดเขาเป็นเลขแปด เขาคิดแล้วเขาต้องทำแล้วเขาทำกับคนได้ดีบริหารจัดการได้แบบรวดเร็วคล่องตัวฉับไว ฉันคิดแบบนี้คุณต้องทำให้ได้นะฉันคิดแบบนี้คุณต้องทำให้ได้นะจะทำอย่างไรเขาก็เหมือนจะเข้าไปคลุกคลีกับ คนที่เขาทำงานด้วยอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเบอร์ของหัวหน้าหรือผู้จัดการหรือเป็นระดับหัวหน้าเนี่ย เฮดเนี่ย เขาก็เหมือนจะถ่ายทอดให้ลูกน้องด้วยตัวเขาเองได้ด้วยนะครับเป็นคนที่บริหารจัดการเก่งแล้วก็รวดเร็วแล้วก็จับคิดปุ๊บต้องได้ทำองค์กรต้องได้ขับเคลื่อนนะ อ่าหน่วยงานนี้ฉันเป็นหัวหน้าอยู่ฉันต้องทำได้นะฉันต้องพาลูกทีมฉันไปให้ได้นะ เป็นคนที่หาโอกาสให้มาซึ่งความสำเร็จได้เก่ง นะครับ แต่อย่างที่บอกไปนะครับทุกเรื่องมีข้อด้อยก็คือนี่แหละ ความต้องการแรงผลักดันอะไรเนี่ยเราต้อง control ตัวเองให้ได้นะครับคุยให้รู้เรื่องนะ อย่ารีบเกินเกินไปแล้วอย่าแบบโอ้โหจัดหนักจัดเต็มบางทีถ้าเกิดเราเป็นหัวหน้านะมีเลขแบบนี้ลูกน้องมันไม่ทันนะ <laughs> แล้วเราจะมาปวดหัวทีหลังว่าจะลากมันไปยังไงดีอะไรพวกเนี้ยเออ ก็คือต้องพยายาม เบรกตัวเองนิดนึงจังหวะตัวเองเร็วก็พยายามปรับสมดุลให้ตัวเองที่เป็นหัวหน้านะดูแลลูกน้องให้ ให้แบบลงตัวไม่ต้องรีบมากก็ได้นะครับเบาๆลงนิดนึงนะครับอ่านี่คือส่วนท้ายนะส่วนบุคลิกภายนอกแน่นอนดูน่ายำเกรง มีความคล่องตัว คือถ้าเรื่องของแนวแบบหวานหวานแหววอ่อนโยนสวยหล่ออะไรเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตรงแนวแต่มีความน่าเชื่อถือแล้วมีความแบบ วางตัวเป็นเขาเรียกว่าอะไร เหมือนผู้ใหญ่เหมือนผู้ใหญ่ที่มีความ active ตลอดเวลาเฮ้ยเอามาเร็วๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นึกออกไหมเฮ้ยทำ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  อ่า เร็ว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 รีบทำรีบทำเป็น คือทรงเหมือนนักพัฒนา <laughs> นึกออกใช่ไหมแบบเจอปุ๊บโอ้โหมาอีกแล้วท่านนี้ขยันเหลือเกินท่าทางดูท่านคล่องแคล่วมากมาย จะไหวไหมน้อพวกเราอะไรเงี้ยก็คืออาการแบบนั้นนะครับ แต่ก็เป็นคนที่ดูแบบพูดจาตรงไปตรงมานะพูดยังไงคิดยังไงก็อย่างนั้นอ่ะท่าทางออกมาแบบนั้นอ่ะมันก็เลยอาจจะไม่ดูดึงดูดในเรื่องของเพศเท่าไหร่แต่ว่า เรื่องของแรงดึงดูดแบบคนตรงข้ามเท่าไหร่แต่ถ้ามองในมุมของ ความได้ใจเพื่อนสมมติเป็นเพื่อนกันเนี่ยความได้ใจเพื่อนการเปิดเผยการแสดงออกแบบชัดเจนนะครับมันได้เรื่องของความจริงใจตรงนั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าชอบไหมสไตล์ด้านหน้าประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องเสริมนะครับเรื่องต่อไปเมื่อกี้พูดถึงเรื่องบุคลิกแล้วบุคลิกแบบนี้แหละ มันอาจจะมีปัญหาได้ในลักษณะของ คือ เขาต้องการที่จะเป็นนำในทุกเรื่อง นึกออกใช่ไหมครับจะนำทุกเรื่องและเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเอง พอมีเรื่องความรักเนี่ยมันก็ต้องแบบนี้ก็ต้องแบบนี้ คือถ้าไปทางดีหมายถึงว่าเราไปเจอคนที่ชอบแล้วเราไปจีบเงี้ยก็คือแบบเป็นคนที่แบบว่าต้องจีบให้ได้ต้องจีบให้ติดต้องได้คนนี้นะอะไรเงี้ยคือมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะจีบคนเนี้ยเยอะ พลังสูงมากก็คืออยากได้คนเนี้ย เออนึกออกใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเกิดคุมตัวเองไม่อยู่นะเกิดไม่ได้ไปสืบสาวเราเรื่องให้ดีเรื่องของคู่ครองของเขานะว่าเขามีคู่ครองหรือยังถ้าเขามีแล้วเนี่ย อารมณ์เนี่ยมันต้องระงับนะเพราะว่าตัวเองอ่ะ จะไปแย่งเขานะอันนี้ต้องระวังไอ้สามเก้าแปดเก้าเนี่ยมันชอบแบบอย่างนี้แหละอาการแบบเฮ้ยมันต้องได้มันต้องได้สิต้องอย่างนี้อย่างนี้สิ นึกออกใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นคนดีนะโอเคคงไม่แย่งแต่เป็นคนไม่ดีขึ้นมาหรือมีกิเลสครอบงำมีตัณหาครอบงำเงี้ยกลุ่มนี้ก็ต้องให้ระวังครับ ต้องให้ระวังเพราะมันแบบมันจะเอาให้ได้ นะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะอันนี้ผมพูดให้ในมุมของถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีอ่ะมันเป็นคนชอบแย่งไงชอบหาโอกาสให้ตัวเองถ้าเป็นเรื่องของเรามันก็ไม่โอเคใช่ไหมล่ะ นะครับอ่ะนี่คือเรื่องความรักเรื่องท้ายเรื่องการเงินขยันทำมาหากินครับ หนักเอาเบาสู้เอาทุกอย่างให้ได้นะครับก็เต็มสิบหาได้สักแปดถึงเก้าแล้วกันหาเก่งนะหาเก่งใช้ได้เลยแต่จุดด้อยก็คือ เก็บไม่ค่อยเก่ง <laughs> หามาใช้ไปเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับบางทีก็ใช้แบบมีมือเติบบ้างในบางจังหวะอันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวังนะครับมือเติบบ้างในบางจังหวะนะครับผมก็ ขยันหาดีภาพรวมให้สักเจ็ดแล้วกันเต็มสิบให้เจ็ดให้หกให้เจ็ดนะ ว่าใช้จ่ายค่อนข้างจะ เปลืองอยู่นิดนึงนิดนึงนิดนึง <laughs> ให้สักหกถึงเจ็ดแล้วกันนะครับก็ระมัดระวังกันให้ดีสำหรับเรื่องของการใช้จ่ายเนาะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ท่านที่ขอเข้ามานะครับไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นสามารถติดตามได้ทุกวันแล้วครูเอกจะมาหาคุณได้ทุกวันเลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ